สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีวันพุธนะวันพุธที่ 15 นะคะ วันนี้วันพุธที่ 15 แล้ว วันนี้จะมาเก็บ hallon นะคะ หรือ Raspberry นั่นเอง จะบอกว่าฝนจะตกอีกแล้วนะคะ เล็กจะต้องรีบเก็บนะคะ รีบเก็บให้ได้1ถังเนี่ย เพราะมันสุกเยอะมากร่วงหมดแล้วเนี่ย นะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลย มันเยอะมากๆทุกคน มันเยอะมากๆ แล้วเขาก็เริ่มสุกเริ่มร่วงแล้วนะคะ แล้วยิ่งถูกฝนเขาก็จะงอมเร็วอะค่ะ คือเขาแบบไม่ได้งอมแบบธรรมชาติอะไรเงี้ยเขาแบบเหมือนจะเปียกฝนแล้วเขาจะเละอะค่ะ โอ้ยทุกคนฝนเริ่มตกลงมาอีกแล้วอะ คือเล็กมัวแต่สายอีกแล้วนะคะวันนี้ ตอนนี้เป็นเวลา 10:30 นะ 10:30 เล็กจะต้องรีบเก็บ รีบเก็บรีบเก็บ เต็มเลยค่ะ สุกงอมมาก งอมงอมแล้วนะ ประมาณนี้ เล็กใช้มือเดียวเก็บก็จะช้านิดหนึ่ง Hallon นะคะ hallon ภาษาสวีดิชคือ hallon Hallon ที่เล็กเก็บเนี่ยมันจะเป็นสายพันธุ์ป่านะคะ มันจะไม่ใช่ลูกใหญ่ ลูกมันจะไม่ค่อยใหญ่มาก แล้วเขาจะมีความหอมนะ แต่เขาก็ไม่ใช่ป่าซะทีเดียวค่ะ มันเป็นการผสมสายพันธุ์ของ hallon ราสเบอรี่ ลูกใหญ่ๆอ่ะกับสายพันธุ์ป่านะคะ เขาก็เลยมีความหอมน้อยกว่า ราสเบอรี่ที่เป็นสายพันธุ์จากป่าจริงๆ ถ้าเกิดเป็นแบบสายพันธุ์จากป่าจริงๆเนี่ยเขาจะหอม เขาจะหอมมากๆเลย เดี๋ยวเล็กต้องไปหาเก็บสักวันที่ของแบบจากป่าจริงๆอะค่ะ ไฮกลิง ลุงมา ฮัลโหล ลุงไปออกเดินออกกำลังกายมาแล้ว วันนี้ทำไมมาเร็วจัง Är du bortom hem idag? Varför du kommer hem?
Jag sprang idag.
Jaha, hur gick det?
Jag sprang 5 kilometer. Okej.
Okej, ja, vad bra Klingen.
Och därför gick snabbt.
อืม ลุงไปวิ่งนะวันนี้ลุงบอกว่าลุงลองวิ่งดู
Mm.
ลุงลองวิ่งดูวันนี้5 กิโลเมตรนะคะ Det börjar regna eller?
Mm. Det ska alltid regna varje dag.
Ja, men inte imorgon va? เดี๋ยวเล็กต้องไปหาเก็บสายพันธุ์ป่าจริงๆสักวันหนึ่งอย่างที่เล็กบอกนะ เขาจะมีความหอมมาก หอมหวาน นี่มันเยอะมากเลย สงสัยเล็กจะต้องไปเอาขาตั้งกล้องมาตั้งแล้วก็เก็บสองมือนะ เขาจะได้แบบ เร็วนะ เดี๋ยวจะไม่ทันฝน ยังมีความเปียกอยู่เลยค่ะ เพราะว่าฝนตกเมื่อวานตกหนักมากๆนะ ความเปียกยังมีอยู่เลย วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 20 องศานะคะ มีลมพัดเล็กน้อย แล้วก็เริ่มมีฝนตกลงมาแล้วตอนนี้ปอแปะปอแปะ ต้องรีบเก็บ ต้องรีบเก็บทุกคน นี่ ตรงนี้ลูกไม่ค่อยใหญ่มาก อุ๊ย หล่น ลูกนี้ยังไม่ค่อยงอม แต่ก็เก็บได้ หนามเขาจะแบบคมมากเลยนะ หนามแบบ เล็กๆค่ะ เวลาถูกแขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเจ็บ เป็นรอย อุ๊ย ใบบัง คือเขาดกมากเลย ดกจนกิ่งโน้มเลยอะ ดกจนกิ่งโน้มเลยทุกคน พยายามจะเลือกลูกที่งอมๆนะ เก็บ Raspberry แข่งกับฝนค่ะทุกคน เยอะมากๆ เพราะกิ่งเขาจะเยอะกว่า ราสเบอรี่ที่เป็นต้นนะ ที่เป็นต้นที่เป็นลูกใหญ่ๆอะ กิ่งเขาจะเยอะกว่า ต้องใช้สองมือแบบ ช่วย โน้มกิ่งเขาแล้วก็จะได้เก็บง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ ตรงนี้เยอะมากทุกคนลูกใหญ่ด้วย ลูกใหญ่ๆ นี่ โอ้ยหล่น ใหญ่มาก เนี่ย เต็มเลย เต็มเลย เต็มเลยทุกคน นี่ อู้ กิ่งนี้ ร่วงหมดแล้วนะ Raspberry นี่เขาจะเก็บได้ทุกวันนะ เพราะว่าเขาจะสุกทุกวัน ลูกที่แบบยังไม่ค่อยงอม พรุ่งนี้ก็สุกอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเก็บได้ทุกวัน โอ้ยเต็มเลยอะ มันร่วงมันหล่นไปเยอะแล้วนะเนี่ย ไม่มีเวลาเก็บเขา แดงแดงแดง เต็มเลยค่ะตรงนี้ เต็มเต็มเต็ม โอ้ย โอ้ย สุดยอด นี่พวงนี้เยอะ ถ้าฝนไม่ตกก็จะเก็บเพลินกว่านี้นะคะ <laughs> อันนี้รีบเร่งไปนิด เดี๋ยววันแดดดีๆเล็กพามาเก็บอีกเนาะ เพราะว่ามันเยอะมากๆ วันนี้เล็กก็ทำงานตอนบ่ายเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวก็เข้าไป ว่าจะ ทำ เมนูเห็ดให้ทุกคนดูวันนี้ เอาตรงนี้ก่อนดีกว่า ลูกเขียวๆก็เต็มเลย ยังสุกได้อีกหลายรุ่นเลยเนี่ย สุดยอด สุดยอด ปีนี้ดกมากๆค่ะทุกคน ดกจริงๆ ดกดก อือหือ กิ่งนี้ทุกคนดูสิ ดูค่ะกิ่งนี้ทุกคน สุดยอด น่าจะสุกหมดแล้วนะ เกือบๆหมดแล้วนะคะ เก็บค่ะเก็บ อุ๊ย <laughs> ไปถูกลูกที่เขายังไม่ค่อยสุก คือมันเยอะอ่ะ ดูทุกคนค่ะ มันเยอะจริงๆอ่ะ อยากให้ทุกคนมาช่วยกันเก็บ <laughs> แล้วก็ช่วยกันกิน คือเล็กไม่มีสมาธิในการพูดเลยนะคะ เพราะว่าเสียงรอบๆเล็กอะมันเยอะมากๆ ทั้งเสียงคน เสียงเครื่องจักร เสียงเครื่องตัดหญ้า <laughs> โอ้ย ตายตาย คือวันนี้เป็นวันทำงานจริงๆ ของคนที่นี่ โอ้ สุดยอดเลย สุกหมดแล้วกิ่งนี้ ยังเปียกๆอยู่เลยค่ะ เพราะว่าแดด วันนี้ไม่มีแดดไงคะ ก็เลยไม่ได้แบบ เมื่อวานฝนตกทั้งวัน เขาก็เลยไม่แห้ง แต่มันต้องเก็บอ่ะ งั้นก็เละร่วงหมด ต้องเก็บ อยู่ใต้ใบอีกเยอะเลยนะคะ แต่ว่านี่ดูดิทุกคน โอ้ย เล็กลืมถ่ายรูปไปบางจุดนะ บางจุดไหนที่แบบเยอะๆ ลืมถ่ายรูปไว้ เยอะมากๆ โอ้ดีใจ ปีนี้ได้ Raspberry เยอะ ทุกคนคะ มาช่วยเล็กเก็บหน่อยเร็วทุกคน มาช่วยเล็กเก็บ Raspberry หน่อย โอ้ยลมพัดหนาว ตรงนี้ลูกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ยังไม่ค่อยงอมด้วย เดี๋ยว ยกกิ่งขึ้นมาแบบนี้ก็จะเห็น อยู่ใต้ใบเต็มเลยค่ะ อุ๊ย มีหล่นบ้างอะไรบ้างนะ โอ้ เต็มเลย ไอเรากินเราเก็บเผื่อไอด้วยนะเนี่ย แต่เรายังไม่ได้ชิมเลยนะ <laughs> ไอดูอยู่เปล่าไอ เก็บเผื่อแล้วแต่ยังไม่ได้ชิม เพิ่งแปรงฟันมา เดี๋ยวค่อยมาชิมตอนจะไปทำงาน เดี๋ยวจะมาชิมให้ดู ถ้าเกิดฝนไม่ตกนะ โอ้ยแม่เจ้าแม่เจ้า เยอะจริงๆ ยกกิ่งดูหน่อย โอ้โห สุดยอด แต่ลูกไม่ค่อยใหญ่มาก เก็บไม่ทัน เก็บไม่ทัน ต้องเก็บทุกวันนะ ถ้าเกิดว่าเขาเริ่มสุกแล้วเนี่ยต้องเก็บทุกวันเลยอะต้องเก็บให้ได้ทุกวันอย่างนั้นร่วงเน่าหมด ทิ้งหมด เดี๋ยวมันจะงอมเกิน ฝนตกแล้วทุกคนฝนตกแล้วเดี๋ยวเล็กเข้าบ้านแล้วค่ะ โอ้ยทุกคนเล็กเข้ามาในบ้านละ ในที่สุดก็ได้เกือบหนึ่งกระป๋อง นี่คือ Raspberry <laughs> โอ้ยเดี๋ยวจะไปฝากแม่ย่านะ ให้ลุงเอาไปให้แม่ย่านะคะ กล่องนี้เนาะ bye bye ไปกับ Raspberry นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ลาไปก่อนกับ Raspberry นะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย